ถ้าพูดถึงตัวร้ายในวรรณคดีไทย ชื่อแรก ๆ ที่แวบเข้ามาในหัวเลยเนี่ย ผมว่าหลายคนต้องนึกถึงทศกัณฐ์แน่นอนพญายักษ์10เศียรจากมหากาพย์รามเกียรติ์นั่นเองครับ ภาพของราชายักษ์แห่งกรุงลงกาที่มี 10 หน้า 20 แขนเนี่ยนะ โห มันคือภาพจำของสุดยอดวายร้ายคู่ปรับตลอดกาลของพระรามเลย แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความน่าเกรงขามเนี่ย มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ แล้วจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดว่าอสุรกายที่น่ากลัวตัวนี้ จริง ๆ แล้วถูกสร้างขึ้นมาโดยฝีมือของเหล่าทวยเทพเอง คำถามนี้เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะพาเราไปลองมองทศกัณฐ์ในมุมใหม่ๆ แล้วย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกัน เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจทศกัณฐ์ให้ลึกซึ้งเนี่ย เราต้องย้อนอดีตกลับไปชาติก่อนของเขาเลย ไปทำความรู้จักกับยักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อว่านนทก โอ้โห นี่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ คือก่อนจะมาเป็นทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย เขาเคยเป็นนนทกมาก่อน เป็นแค่ยักษ์รับใช้ที่แบบโดนดูถูก โดนเหยียดหยามซ้ำไปซ้ำมา และไอ้ความเจ็บปวดที่มันสะสมมานานนี่แหละครับ ที่กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลย ให้กำเนิดพญามารในเวลาต่อมา คือพอความอดทนมันถึงขีดสุดแล้วนะครับ นนทกก็เลยไปขอพรจากพระอิศวรจนได้นิ้วเพชร สุดยอดอาวุธที่แบบว่าชี้ใครคนนั้นก็ตายมาเลย แล้วพอมีอำนาจอยู่ในมือเท่านั้นแหละครับ เขาก็ปลดปล่อยความแค้นทั้งหมดใส่เหล่าเทวดาซะจนสวรรค์นี่ปั่นป่วนไปหมดเลย เรื่องนี้ก็เลยร้อนไปถึงพระนารายณ์ครับ ที่ต้องแปลงกายเป็นนางฟ้าสุดสวยเลยนะ มาหลอกล่อให้นนทกลายรำตาม จนสุดท้ายนนทกก็เผลอใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่ขาตัวเอง ก่อนจะตายเนี่ยนนทกก็ตัดพ้อว่าแม่ตัวเองมีแค่สองมือจะไปสู้พระนารายณ์ที่มีตั้งสี่กรได้ยังไงคำประกาศสิทธิ์ของพระนารายณ์ที่ตอบกลับมานี่แหละครับ มันเลยเป็นเหมือนทั้งคำสาปและคำสัญญาที่ผูกชะตากรรมของทั้งสองคนไว้ในชาติภพต่อไป และจากคำสาปในวันนั้น ก็เลยนำมาสู่รูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของทศกัณฐ์ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ซึ่งมันเต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเห็นผ่านงานศิลปะชั้นสูงอย่างหัวโขน ความซับซ้อนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันถูกซ่อนเอาไว้ในหัวโขน 3 ชั้นเอง ชั้นล่างสุดเลยนะคือสัญชาตญาณดิบๆ ความเป็นอสูรของเขา ชั้นกลางคือการมองเห็นรอบทิศ แต่ที่พีคสุดคือชั้นบนสุดนี่สิครับ ดันเป็นหน้าพระพรหมซึ่งมันบอกเป็นนัยๆเลยว่า เฮ้ยทศกัณฐ์นี่ไม่ใช่แค่ยักษ์ธรรมดานะ แต่สืบเชื้อสายมาจากเทพชั้นสูงเลยทีเดียว ทีนี้นอกจากพลังของตัวเองแล้วเนี่ยทศกัณฐ์ยังสร้างความยิ่งใหญ่ของตัวเองผ่านเครือข่ายครอบครัวที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งและซับซ้อนแบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ 1,015 ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 1,015 คน นี่คือจำนวนโอรสของทศกัณฐ์ครับ คือมันไม่ใช่แค่ครอบครัวแล้วล่ะ แต่มันคือกองทัพที่สร้างมาจากสายเลือดโดยตรงเลย มันสะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์การขยายอำนาจของเขาได้ชัดเจนมากๆ แล้วที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือกลยุทธ์การขยายเผ่าพันธุ์แบบข้ามสายพันธุ์ อย่างเช่น ทศกัณฐ์เนี่ยมีโอรสฝาแฝดที่พลังมหาศาลกับนางช้าง แล้วก็มีธิดาเป็นนางเงือกอย่างนางสุพรรณมัจฉากับนางปลา ซึ่งลูกสาวคนนี้นี่แหละที่ต่อมาได้ไปขัดขวางการสร้างสะพานไปกรุงลงกา คือเห็นได้ชัดเลยว่า แม้จะเรื่องความเจ้าชู้ของทศกัณฐ์เนี่ยก็ยังมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์แฝงอยู่ด้วย แต่ไม่ว่ายักษ์ตนไหนจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ ย่อมต้องมีจุดอ่อน และจุดอ่อนของทศกัณฐ์นี่แหละครับ คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ คือทศกัณฐ์เนี่ยรู้ตัวดีว่าศัตรูรอบด้านเลย เขาก็เลยทำในสิ่งที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นก็คือการถอดดวงใจของตัวเองออกมาเลยครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในกล่องแก้ว จากนั้นก็นำไปฝากไว้กับอาจารย์ของเขาคือพระฤาษีโคบุตร และสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ทศกัณฐ์กลายเป็นอมตะในสนามรบ คือต่อให้โดนฆ่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ร่างกายของเขาก็สามารถฟื้นกลับมาใหม่ได้ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างจุดตายเพียงจุดเดียวขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีใครก็ตาม สามารถไปค้นพบ แล้วก็ทำลายกล่องดวงใจนั่นได้ ร่างกายที่เป็นอมตะของทศกัณฐ์ก็จะถึงจุดจบในทันที และพอความลับนี้มันรั่วไหลไปถึงฝั่งพระรามเท่านั้นแหละครับ ปฏิบัติการจารกรรมที่ต้องบอกว่าแยบยลที่สุดในสงครามครั้งนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โอ้โห นี่คือแผนจารกรรมที่ซับซ้อนและแยบยลสุดๆ เลย คือหนุมานวางแผนซ้อนแผนได้แบบเนียนกริบเลย เริ่มจากแกล้งทำเป็นทะเลาะกับพระรามจนโดนไล่ออกมา แล้วก็แปรพักไปอยู่กับทศกัณฐ์เพื่อสร้างความไว้ใจ พอทศกัณฐ์เชื่อใจแล้วก็ไปตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเท็จกับฤาษีโคบุตร บอกว่าเนี่ยตัวเองถูกพระรามไล่มา แล้วก็ขออาสาดูแลกล่องดวงใจให้เอง ซึ่งพระฤาษีที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยก็หลงเชื่อสนิทใจเลยครับ และนี่ก็คือฉากสุดท้ายเป็นการโจมตีที่เกิดขึ้นพร้อมกันเป๊ะๆ2จุด คือในจังหวะที่หนุมานบีบกล่องดวงใจจนแหลกละเอียดคามือนั่นเอง ศรพรหมาสตร์ของพระรามก็พุ่งเข้าปักกลางอกของทศกัณฐ์พอดีเป๊ะ เป็นการปิดฉากชีวิตของพญายักษ์ตนนี้ ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณในวินาทีเดียวกันเลย แต่ว่าเรื่องราวของทศกัณฐ์เนี่ยไม่ได้จบลงพร้อมกับความตายของเขานะครับ ในยุคปัจจุบัน ตัวละครนี้กลับถูกตีความหมายในหลากหลายแง่มุมเลย คือคนในยุคใหม่ๆเนี่ยเริ่มมองทศกัณฐ์ในมุมของโศกนาฏกรรมแห่งความรัก มากกว่าจะเป็นแค่ปีศาจร้าย คือถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะผิดแบบสุดๆก็ตามนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ต้นตอของสงครามทั้งหมด มันก็มาจากความรักที่มืดบอด แต่ในขณะเดียวกันก็มั่นคงมากๆ ต่อนางสีดาแค่คนเดียว ทุกวันนี้ทศกัณฐ์เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนไปแล้ว เขาเป็นเหมือนภาพแทนของความรักที่แบบทุ่มเทจนยอมทำทุกอย่าง เป็นพระเอกที่โดดเด่นที่สุดบนเวทีโขน แล้วก็เป็นมรดกทางศิลปะที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของวรรณคดีไทยด้วยครับ สุดท้ายแล้วนะครับคำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นว่า สรุปแล้วทศกัณฐ์คืออสูรร้ายโดยกำเนิด หรือจริง ๆ แล้วเป็นแค่เหยื่อคนหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความอยุติธรรมของเหล่าทวยเทพกันแน่ เรื่องราวของเขาก็เลยไม่ใช่แค่นิทานสนุกๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราได้กลับมาขบคิดถึงธรรมชาติของความดี ความชั่ว และจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าวายร้ายได้อย่างไม่รู้จบเลย